สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมผู้ปกครองรูปแบบออนไลน์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 นะคะ วันนี้ครูจีนะคะจะมาชี้แจงเรื่องการประชุมออนไลน์ผู้ปกครองในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองนะคะเข้าสู่ รั้วนะคะรั้วเขียวเหลืองของโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มค่ะ การประชุมในวันนี้นะคะจะเป็นการประชุมในรูปแบบออนไลน์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 วันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนนะคะเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาค่ะ โดยครูจีนะคะเป็นครูประจำชั้นนะคะของ เด็กๆนะคะในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 นะคะครูชื่อครูสมจิตคงเจริญค่ะ ในรายช่องทางรายติดต่อนะคะก็คือสมจิต6395นะคะเบอร์โทรศัพท์ 0994965455 ค่ะ โดยสมาชิกของห้องป 2/2 นะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 28 คนค่ะแบ่งเป็นนักเรียนหญิง 14 คนนักเรียนชาย 14 คนค่ะ นี่คือโฉมหน้านะคะลูกชายของห้องป 2/2 นะคะ นี่คือโฉมหน้าของลูกสาวห้องป 2/2 นะคะ การประชุมในวันนี้นะคะครูจีมีเรื่องแจ้งให้ทราบทั้งหมด 7 เรื่องนะคะโดยเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องการเรียนออนไลน์เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องการประกันอุบัติเหตุนะคะส่วนเรื่องที่ 3 การใช้เรียนฟรีค่ะเรื่องที่ 4 การดูแลรักษาตนเองในช่วงโควิดเรื่องที่ 5 การโฮมรูมค่ะเรื่องที่ 6 การตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนะคะ เรื่องที่ 7 การขอความเห็นชอบผู้ปกครองในการเปิดภาคเรียนค่ะ โดยในเรื่องที่ 1 นะคะการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์ของเรานะคะในช่วงนี้นะคะ ใน 1 เดือนแรก เราจะเรียนออนไลน์กันนะคะโดย ครูปรับ เปลี่ยนนะคะเพื่อให้เข้ากับบริบทของผู้ปกครองและก็ของเด็กนักเรียนนะคะในช่วงเรียนออนไลน์ 1 เดือนนี้นะคะเราจะใช้ตารางเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะคะใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ เด็กๆจะเริ่มเรียนในเวลา 9 นาฬิกาค่ะ อันนี้คือตารางเรียนปกตินะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียน 6 ชั่วโมงนะคะ โดยเริ่มเรียนตั้งแต่ 8:30 น.ค่ะ โดยเด็กๆนะคะ ถ้าสถานการณ์ปกติหรือเด็กๆกลับมาเรียนนะคะ เราจะแบ่งการเรียนเป็น2ช่วงนะคะ ก็คือเด็กเรียนอยู่กับบ้านและเด็กเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็คือเรียนออนไลน์กับ onsite ค่ะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ เด็กๆสามารถตามช่องทางได้ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้ม และช่อง YouTube ของครูจีนะคะ คือสมจิตคงเจริญค่ะ และเราจะติดต่อกันในรายกลุ่มห้องเรียนนะคะ และเราจะมีการเรียนออนไลน์นะคะ ในช่อง Meet ค่ะ Meet โดยที่ครูจีนะคะ จะส่งลิงก์การเรียนการสอนนะคะ ไปในกลุ่มห้องเรียนค่ะ การแจ้งข่าวสื่อสารนะคะ ผู้ปกครองสามารถติดต่อกับทางโรงเรียนและติดต่อกับทางครูประจำชั้นได้ในหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจของโรงเรียน ช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน และช่องทางไลน์ของครูประจำชั้นนะคะ หรือช่องทางของครูสมจิตคงเจริญนะคะ และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ โดยเราจะมีการแจ้งข่าวสารเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนเรื่องที่2นะคะ ก็คือเรื่องการประกันอุบัติเหตุค่ะ การประกันอุบัติเหตุนะคะ ทางโรงเรียนนะคะ ได้ทำประกันอุบัติเหตุกับบริษัทอาคเนย์ประกันภัยนะคะ โดยโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะคะ จะมีการเก็บค่าใช้จ่ายในการทำประกันจากผู้ปกครองนะคะ คนละ 200 บาทนะคะ อันนี้เอาจากความสมัครใจของผู้ปกครองนะคะ โดยในการเคลมประกันนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำใบเสร็จรับเงินที่เป็นตัวจริงนะคะ ใบรับรองแพทย์ที่ระบุสาเหตุของการเจ็บป่วยนะคะ จากการอุบัติเหตุนะคะ และ สำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครองและของนักเรียนนะคะ ถ้าเด็กๆนักเรียนยังไม่ได้ทำบัตรประชาชน เด็กๆสามารถนำใบเกิดนะคะสำเนาใบเกิดมาเป็นหลักฐานในการยื่นขอเคลมประกันค่ะ และในการทำประกัน 200 บาทนี้นะคะทำตลอด 1 ปีการศึกษาค่ะ โดยบริษัทอาคเนย์ประกันภัยนะคะ โดยที่ผู้ปกครองไปรักษาก่อนและสำรองตังจ่ายและมาเคลมประกันค่ะ ในการใช้สิทธิ์เรียนฟรีนะคะ เครื่องแบบนักเรียนในภาคเรียนที่1นะคะ เรายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ เราจะมาใช้สิทธิ์เรียนฟรี เครื่องแบบนักเรียนในภาคเรียนที่2นะคะ โดย โดยเราจะมีการใช้สิทธิ์นะคะตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 12 โดยนักเรียนในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะจะมารับสิทธิ์เรียนฟรีนะคะในวันที่ 10 พฤศจิกายนเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะคะณ วัดนครชื่นชุ่มค่ะ โดย ขั้นตอนในการรับสิทธิ์เรียนฟรีนะคะครูก็จะแจ้งไปในกลุ่มเรียนนะคะในกลุ่มห้องเรียนนะคะ การดูแลรักษาตัวเองช่วงโควิดนะคะ ในการดูแลรักษาตัวเองช่วงโควิดนั้นเราจะใช้หลัก DMHTT นะคะก็คือเว้นระยะห่างสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์เจลแอลกอฮอล์นะคะวัดไข้และติดตั้งแอปหมอชนะไทยชนะค่ะ โดยถ้าเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนจะมีการจัดเก้าอี้เว้นระยะห่างนะคะตามมาตรการรักษา โควิดนะคะในการป้องกันโควิดนะแล้วก็เด็กๆจะต้องมีการสวมแมสนะคะในการ เรียนในห้องเรียนและทางโรงเรียนนะคะและครูประจำชั้นนะคะก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อห้องเรียนทำความสะอาดห้องเรียนค่ะ และ ครูนะคะก็จะต้องมีการ ฉีดวัคซีนนะคะครบ2เข็มแล้วก็มีการสวอปนะคะเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด ในการโฮมรูมนะคะ การโฮมรูมนี้นะคะครูจะเช็คโฮมรูมจากการที่เด็กๆเข้าเรียนนะคะและเราก็จะมีการพูดคุยกันก่อนเรียนตามปกติเหมือนที่เราเรียนกันทุกครั้งค่ะ อันนี้คือภาพกิจกรรมนะคะที่เด็กๆได้โฮมรูมและเข้าเรียนค่ะ ในวันนี้นะคะครูจีจะขอ เรื่อง ตั้งคณะกรรมการนะคะขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะในการเป็นคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองค่ะโดยขอ5ท่านนะคะ ใน5ท่านนะคะในการเป็นกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนั้นจะมีประธานรองประธานเลขานุการนายทะเบียนประชาสัมพันธ์นะคะและก็ฝ่ายกิจกรรมค่ะโดยทั้ง5ท่านนั้นครูจีจะขอชื่อนามสกุลนะคะอาชีพที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ค่ะ และครั้งนี้นะคะครูจีจะขอความเห็นชอบผู้ปกครองนะคะในการเปิดภาคเรียนนะคะ โดยที่ถ้าผู้ปกครองเห็นชอบนะคะรบกวนผู้ปกครองยกมือสนับสนุนในการเปิดเรียนนะคะเพื่อที่ครูจะได้แคปหน้าจอเป็นการรายงานค่ะ และในท้ายที่สุดนี้นะคะครูจีขอขอบพระคุณนะคะผู้ปกครองทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วมประชุมนะคะในการประชุมออนไลน์ผู้ปกครองนะคะในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะของห้องเรียนป 2/2 นะคะขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนในการเรียนการสอนของบุตรหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ